ไปหาใคร
ไปหาข้าวสาก
ไปหาข้าวสาร
เขาสากไปแล้วนอนอยู่หลังบ้าน
อยากเห็น
ฮะ
หาน้องไปหา
อยากเห็นของเขา
ไม่เชื่อจริงเหรอเอามาพี่พาไปดู ห้ามมากดกิ่งเล่นนะ รอบหน้าพอดีเดี๋ยวยายนอนนายยายนอนเดี๋ยวรบกวนยาย
ฮะ น้องเสียตัวไหน
น้องเสียเมื่อวานครับ
ตอนอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรเนี่ย เธอชอบภาษา
ระวังเหยียบน้องระวังเหยียบน้องเจ้าเจ้า
อุ้ยมันชื่ออะไรอ่ะ
มันไม่กัดมันไม่กัดมันไม่กัด ใช่ไหม วันนี้มีคนฝาก ผ้าห่มมาให้ผู้ใหญ่ใจดี
ว้าว
เขาบอกเขาซื้อผ้าห่มให้หนู3 ตัวเลยเอ้ย3 คนเลย
ไม่ใช่หมานะช่วยดูด้วย
นี่ ยังไง ไหนไหนผ้าห่ม ผู้ของเยอะเลยนะเนี่ย
หนูโดนหมา
เอาให้น้องเอาให้น้อง คนละอันคนละอันสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สามผืน
ไหนแกะผ้าห่มดูชิ แกะผ้าห่มดูชิ
ผ้าห่มผืน
ผ้าห่มผืนใหญ่อยู่เนี่ย มันเล็กอยู่แต่มันใหญ่สำหรับหนู
อันนี้พี่
อันนี้
FC
พี่ก็ฝากมาให้นะ
ฝากมาให้นะ ฝากมา5 ตัวแต่อีก2 ตัวเอาไว้ให้น้องคนอื่นด้วย
อันนี้ไปให้คุณแม่อันนี้ไปให้คุณแม่ คนละตัวอันนี้เป็น XL อันนี้เสื้อมันพี่ทำมาไม่สวยพี่เลยไว้ให้แจกเฮ้ยไม่แกะโชว์เลยเหรอผ้าห่มอ่ะ
ไม่เอาไว้ไปแกะด้านนอก
<laughs> ไปแล้ว มา bye bye เขาจากก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆที่เขาซื้อให้ผ้าห่มให้ก่อนเนี่ย
คุณพี่ๆด้วย
พี่เขาซื้อผ้าห่มให้
ขอบคุณค่ะ
ไม่รักข้าวสวยเลยเหรอรักแต่ข้าวสากเหรอ ไม่กอดข้าวสวยหน่อยเหรอสวย สวย
กินสมุนไพร
สวยเป็นไร
สวยมานี่ก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆนี่ไม่มีข้าวสากให้กอดแล้วกอดข้าวสวยก็ได้มา อ่ะสวยไม่กอดอ่ะกอดกอดกอด
กดยากขึ้น
อ่ะกอดข้าวเจ้าหน่อยจอกกอดข้าวเจ้าหน่อย ไปข้าวเจ้าไปส่งแขกทีเนี้ย ส่งแขกข้าวเจ้าไปส่งแขก <laughs> ต้องขอขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับที่เอ็นดูเด็ก3 คน เขาสากจากไปกี่วันแล้ว
100 วันเปล่า
100 วันถูกต้องมีกี่คนเนี่ยคือมาหลายแต่ว่า1 2 3 4 5 6 6 คนเดี๋ยวไอ้มาให้ อ่ะข้าเจ้ามาต่อคิว มาต่อคิว <laughs> ต่อทางนี้ต่อคิวออกกับพี่หมิวคนละอันคนละอัน คนละอัน เอาโตเกียวจอดกันสั่นโตเกียวมาพอดีโตเกียวจอดกัน <laughs> โตเกียวจอดกัน คนละอันครบยังมาเอาเร็วมาเอาเร็วมาเอามาเอาแล้วก็น้ำอีกก็ได้ครับแก้วใหญ่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวลูกจะพึ่งพี่แบงค์เลี้ยงน้ำแก้วใหญ่ไปขอบคุณพี่แบงค์ด้วย
พี่แบงค์ขอบคุณค่ะ
สุยมา สุยมาสุมือเด้อ
13
13 คนโอเค อ๋อหน้าบ้านแหม่อันกินแล้วกระจายเองกันเด้อไอไปกันเด้อ ไอไปกันเด้อ
พ่อต้องไปแปลงเข่งไปเนาะบาทนี้ อ๋อ
เอาพ่อก็กินน้ำได้ลูกหลานเด้อ
เอานี่มาจะโซ่ตังน้ำแข็งขึ้นไหมแม่
ด้านหลังของเราเป็นข้าวสาร
ตักใส่ถ้วยมาลูกเร็วตักใส่ถ้วย
ครบแล้วมันบอเสือนะ
อันนี้น่ารักมากเลย
อันไหนน่ารัก
อันนี้
มันพวงกุญแจเหรอ
เป็นหน้าใครเนี่ย
เอาให้เบอร์แรกเอาให้เบอร์แรกนี่พอดีดีครับ
บ่แม่จะเรียกเอาน้ำ
นับ
มาแล้วก็มาสวัสดีแม่นี่นะ
อัน
หาพ่อ
คือได้หลายแต่ว่า เบิ่งมันมาไหนน้ำเบิ่งมันมาไหนน้ำ
อร่อย
ไป
นี่ไง
ขอบคุณหลายๆ
ครบแล้วป่ะครับ
หนูจองสวยถ้าสวยมันน่ารัก
ครับ สาธุ
อีราชาไม่กินแบบ
เอาทายน้ำมันน้ำสั่น มาทาน้ำเอิญอายเด้อจะเอิญลุงเอิญลุงบ่ได้เด้ เอิญลุงบ่ได้เด้ ไปแล้ว เอ้ยกลับมาโตเกียวก่อน